สวัสดีสมาชิกเพจหางานทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ก็ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับ เดี๋ยวทักทายสมาชิกที่ YouTube ก่อนนะครับ ผมจะบอกว่าก่อนอื่นคือ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ตอบใครหรืองานที่คุณคอมเมนต์ว่าต้องการที่นู่นที่นี่ที่นั่นเนี่ย ผมอ่านแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มาอัปเดตงานให้ เพราะว่าช่วงนี้ผมยุ่งกับการเตรียม ออฟฟิศของเพจหางานนะครับออฟฟิศของเราก็มีกำหนดที่จะเปิด1ธันวานะฮะแต่ว่าเดี๋ยวหลังจาก1ธันวาเป็นต้นไปเนี่ยนะครับออฟฟิศของเพจหางานเปิดเรียบร้อย งานที่คุณคอมเมนต์ไว้นะครับผมเห็นหมดเลยไม่ว่าจะเป็นรปภ.ที่เพชรบุรีนะครับที่แม่บ้านที่กรุงเทพที่เชียงใหม่ลาดกระบัง ทุกงานที่คุณคอมเมนต์ว่าอยากให้ผมช่วยไปหาให้เนี่ยนะครับ ผมเห็นหมดเลยเดี๋ยวผมจะรวบรวมหลังจาก1ธันวาเปิดออฟฟิศเรียบร้อยนะครับช่วงนี้ยุ่งๆนะครับขออภัยจริงๆแต่ว่าหลังจาก1ธันวาก็จะมาอัปเดตงานให้ตามที่คุณคอมเมนต์กันไว้นะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็ ทั้งกดไลค์กดแชร์ทุกท่านขอบคุณมากแต่ว่างานนี้นะครับก็คืองานอยู่เครือสหพัฒน์ชลบุรีนะครับบริษัทไทยซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์จำกัดนะครับเครือสหพัฒน์ชลบุรีรับสมัครพนักงานฝ่ายผลิตสัญญาจ้างนะครับเป็นพนักงานฝ่ายผลิตสัญญาจ้างก็คืออาจจะทำ3เดือน6เดือนตามสัญญาแล้วก็หมดสัญญาก็ออกนะครับหรืออาจจะมีการต่อสัญญาอย่างไรก็ต้องคุยกับทางบริษัทนะครับแต่ว่าบอกก่อนเลยว่าเป็นพนักงานฝ่ายผลิตสัญญาจ้างนะครับถ้าคุณสนใจคุณสามารถไปสมัครได้ที่ไทยซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์เครือสหพัฒน์ชลบุรี 8 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้าทุกวันนะครับ 8 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้าทุกวันหรือคุณสามารถติดต่อสอบถามได้3เบอร์และมันมีเขาเรียกอะไรการสมัครทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็คือกรอกใบสมัครผ่านอินเทอร์เน็ตได้เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอนี้มีลิงก์ใบสมัครของ ซัมซุง นะครับคุณสามารถกดลิงก์แล้วก็เข้าไปสมัครผ่านช่องทางออนไลน์ได้นะครับส่วนหมายเลขโทรศัพท์ที่คุณจะติดต่อสอบถามก็คือ3หมายเลขนี้นะฮะ 082-231-4341 นะครับ 082-231-4341 นะครับแล้วก็ 098-557-7811 นะครับ 098-557-7811 อีก1หมายเลขนะครับก็คือ 064-815-2534 นะครับอันนี้ก็ประกาศรับสมัครพนักงานของ ซัมซุง เครือสหพัฒน์ชลบุรีนะครับก็สุดท้ายแล้วนะฮะขอบคุณจริงๆขอบคุณที่ติดตามกันแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม YouTube ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยตอนนี้ก็กำลังที่จะ อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่ากำลังที่จะเปิดออฟฟิศเป็นสำนักงานของเพจหางานเพื่อรวบรวมงานจากกรมแรงงาน ทีนี้ เราจะหางานให้คุณได้คล่องแคล่วมากขึ้นนะครับหรือว่าหลายคนอยากจะหางานที่นู่นที่นี่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้คอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วผมจะไปรวบรวมงานมาอัปเดตให้คุณหวังว่า ช่องของเราจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ